คนไทยเลิกกลัวโควิดแล้ว ทัวร์ไปนอกเรียกร้องบ้าง ขอเลิก Test and Go ที่ผ่านมานะครับ เวลาเราได้ยินว่าเอกชนอะไรเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรการต่างๆเนี่ย นั่นคือจะเป็นอีกฟากหนึ่ง คือฟากเขาเรียกว่า inbound ก็คือรับต่างชาติเข้ามาเที่ยว อันนั้นก็จะเขาเรียกว่ายังพอเรียกร้องได้บ้าง เพราะว่าถ้าต่างชาติมาเที่ยวมากขึ้นนั่นก็คือจะเป็นรายได้ของประเทศ แต่ว่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งที่ได้แต่เงียบมาตลอด เพราะว่าไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เลย ก็คือทัวร์ไปนอก คือทัวร์รับเข้ามาเที่ยวข้างในอ่ะเขายังพอเรียกร้องได้ แต่ทัวร์ไปนอกเรียกร้องอะไรไม่ได้ เพราะว่าช่วงโควิดระบาดเนี่ยไปต่างประเทศเอาเชื้อกลับมาติดพ่อติดแม่คุณหรือไง ฉะนั้นคนในประเทศก็จะไม่กล้าออกไปเที่ยว ส่วนทัวร์บริษัทที่พาคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศที่เป็นทัวร์นั้น ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร ฉะนั้นก็จะเป็นฝ่ายได้แต่เงียบอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ป่านนี้ยังเหลืออีกสักกี่เจ้านะ <laughs> คงจะเหลือแต่เจ้าใหญ่ๆ ตอนนี้เขาก็ บริษัทที่จัดทัวร์คนไทยไปต่างประเทศเนี่ยก็ขอเรียกร้องด้วยเช่นเดียวกันว่าขอยกเลิก Test and Go เพราะว่ามันก็คือปัจจัยหนึ่งเหมือนกันทำให้คนในประเทศไม่กล้าออกไปเที่ยว เพราะว่าขากลับมาเนี่ย ไม่รู้จะมีมาตรการอะไรบ้าง แล้วก็ยังคงต้องกักตัวแม้แต่1คืนก็ตาม มันก็ยังไงก็มีค่าใช้จ่าย ยิ่งก่อนกลับ ยังต้องไปตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องอีกเนี่ย มันสร้างภาระ เพราะว่า คิดดูนะ ไปแค่7วัน แล้วต้องตรวจโควิด72ชั่วโมงก่อนกลับมา เอ้า แล้วก็เท่ากับว่าทัวร์ต้องพาลูกค้าไปตรวจโควิดด้วยใช่ไหม แล้วเกิดมีคนใดคนหนึ่งในกลุ่มเป็นบวกขึ้นมา คนอื่นๆที่เหลือโดนหมดเลยหรือเปล่า close contact นี่แหละครับคืออุปสรรค แต่ว่าอย่างคือประเทศเราเนี่ยไม่เคยเห็นคุณค่าของการที่คนจะไปเที่ยวต่างประเทศ เพราะว่าจะหาว่าเอาเงินไปผลาญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก่อนจะลืมนะครับ ขออันนี้ก่อน รอบคอบ Infinity นะครับ เดี๋ยวให้เดาว่าทำไมเราถึงตั้งชื่อแบบนั้น รอบคอบ Infinity ตอนนี้เขากำลังชมเราแล้วใช่ไหมเนี่ย อนามัยโพลเผย ไม่ใช่อนามัยโลกนะ อนามัยของไทยนั่นแหละ ทำโพลเผย คนไทย 97% สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาในที่สาธารณะ โอ้ นานๆทีจะชมเรา คือคนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่รอบคอบที่สุด เพราะว่ากลัวที่สุดเป็นอันดับต้นๆนั่นเอง ก็รอบคอบกันอยู่แล้ว แต่เป็นเด็กดีที่พ่อแม่ไม่เคยชม นะครับ อันนี้เขากำลังชมเราใช่ไหมตัวแดงๆเนี่ย 97% แน่ เพราะก่อนหน้านี้เคย พอโควิดพุ่งทีไรนะ โทษตลอดคนในประเทศไม่ให้ความร่วมมือ นี่คือเขาชมใช่ไหม แต่อันนี้คือข้างบนนะครับ มาดูข้างล่าง อย่าลืมเคร่งครัด Universal Prevention เว้นระยะห่างเลี่ยงแออัดหมั่นล้างมืองดใช้ของส่วนตัวร่วมกันตรวจ ATK ไม่เสี่ยง เอาเดี๋ยวนะ ก็คนไทย 97% เคร่งครัดสวมหน้ากากแล้วไม่ใช่หรือทำไมท่านพ่อท่านแม่ไม่เห็นจะชมเขาบ้างเลยทำไมยังจะต้องให้เคร่งครัดอยู่อีก แทนที่จะบอกว่าโอเคทำได้ดีมาก อย่าลืมเคร่งครัด เอ้า 97% อย่าลืมเคร่งครัด ทำยังกับว่าที่ผ่านมาไม่เคร่ง คือ 97% แล้วนะครับไม่ต้องเตือนแล้วเขาทำของเขากันอยู่แล้วอันนี้คืออารมณ์แบบกลัวกลัวเดี๋ยวการ์ดตกเพราะตอนนี้กำลังกดตัวเลขอยู่ต่อให้มันพุ่งของเรายังพุ่งไม่ทะลุฟ้าเหมือนประเทศอื่นๆเนี่ยนิวซีแลนด์ออสเตรเลียเคย perfect กว่าเราตอนนี้เป็นไงพุ่งกว่าเราไปแล้วเป็นหลายร้อยเท่าตอนนี้ไงเรายังพุ่งไม่พ้นของเดิมเลยเห็นไหมเป็นเพราะว่ามาตรการกดตัวเลขของพวกเราเปล่าเพราะว่าประชาชนเคร่งครัดเองต่างหากอารมณ์ประมาณว่าลูกเนี่ยมาจากโรงเรียนกลับบ้านมาอุตส่าห์ท่องหนังสือไปเรียนพิเศษอะไรตามที่คุณพ่อคุณแม่ให้ทำนะแล้วสอบออกมาเนี่ยหรูลูกได้เท่าไหร่ดี 4.00 เลยแล้วก็เป็นไงคุณพ่อคุณแม่ชมหนูหน่อยคุณพ่อแม่บอกว่าโอเคตั้งใจเรียนต่อไปเอาชมสักหน่อยก็ไม่ได้ อารมณ์ประมาณนี้นะครับถ้าเรายังอยู่ใน กับพ่อแม่แบบนี้หมายถึงคนที่บริหารประเทศแบบนี้เนี่ยมันก็จะอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็เลยใช้คำว่ารอบคอบ infinity ไม่ใช่อะไรอ่ะเพื่อผลงานของฉันไหนๆก็พูดเรื่องลูกสอบได้เกรดดีๆแล้วพ่อแม่ไม่เคยชมแล้วเนี่ยนะเราก็เชื่อว่าพ่อแม่ประเภทที่ไม่ได้หมายถึงว่าคนส่วนใหญ่เป็นหรืออะไรนะ ก็คงจะส่วนน้อยละมั้ง พ่อแม่ที่ประเภทที่ชอบกดดันลูกให้ตั้งใจเรียนเพื่อให้สอบได้เกรดดีๆจะได้เข้าคณะดีๆมีงานดีๆทำเป็นเจ้าคนนายคนอะไรเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายคือตัวเองจะได้หน้า อะไรก็ไม่รู้นะ อ๊อฟจำได้นะว่าโควิดช่วงแรกๆเนี่ยคือพอเราไปดูกลุ่มที่เขาตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อ คุยเกี่ยวกับคนไทยจะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะ ถ้าช่วงนั้นน่ะมีใครเอ่ยปากแม้แต่นิดเดียวนะจะไปประเทศนี้ต้องทำยังไงอะไรเงี้ย ถล่มครับโดนลุม หมายถึงโควิดช่วงแรกๆนะหลังๆนี้อารมณ์เปลี่ยน คำกล่าวในช่วงโควิดมาใหม่ๆแล้วก็เกิดมีใครรีอ่านจะไปต่างประเทศขึ้นมาเนี่ยจะเอาเชื้อมาติดพ่อติดแม่หรือไง อะไรประมาณนี้คือไม่ค่อยได้อ่านมากหรอกแต่ว่าจำอารมณ์ได้แต่ตอนนี้เปลี่ยนถามว่าโควิดมันหายไปแล้วหรือยังยัง กลายเป็นเวอร์ชันโอมิครอนระบาดง่ายกว่าเดิมซะอีกทำไมอารมณ์เปลี่ยนได้อะ แสดงว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นความกลัวแบบไร้เหตุผลใช่ไหมเป็นความกลัวแบบตามเทรนด์ใช่ไหมคนอื่นเขากลัวเราก็ต้องกลัวกันด้วยใช่ไหมทั้งที่โควิดมันก็ยังอยู่เลยแท้เขาไม่ได้ไล่มันออกไปฆ่ามันทิ้งไปหมดฆ่าโควิดทิ้งไปหมดโลกแล้วซะเมื่อไหร่ เป็นเวอร์ชันที่ระบาดง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ ฉะนั้นออฟกะจีนะครับได้ออกมาท่องเที่ยวในต่างประเทศระยะยาวเนี่ยตอนนี้ก็คือเดือนที่9เนี่ย ในช่วงที่เราออกมาเนี่ยก็คือช่วง กลางปีที่แล้วนั่นแหละก็จะเป็นช่วงที่คนก็ยังกลัวโควิดกันมาก ฉะนั้นจะมีน้อยคนมากที่จะกล้าออกมาต่างประเทศ แม้กระทั่งในช่วงเวลานี้ก็เชื่อว่าเห็นมีคนมาเยอะขึ้นหมายถึงคนมาเที่ยวนะไม่ใช่มาเยี่ยมแฟนเยี่ยมครอบครัวนะคนมาเที่ยวนะ เห็นมีเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่ว่าเขาก็ยังต้องมีทำอะไรเยอะแยะรอบคอบอะไรของเขามากอยู่ดี อ่ะครับตามข่าวนะ เขาบอกว่าทัวร์ไทยไปนอกขยับรับยุโรปเอเชียเปิดประเทศ แล้วของเราล่ะก็นี่ไงขากลับ Test and Go นี่ไงเขาก็เลยแบบว่าต้องหันกลับมาเรียกร้องด้วยอันนี้คือทัวร์ไปต่างประเทศนะครับที่ผ่านมาที่เรียกร้องกันเปล่าๆนั่นคือรับต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยนะคนละกลุ่มกันนะ ฉะนั้นต้องเรียกร้องด้วยขากลับเลิกได้ไหม Test and Go ลูกค้าจะได้กล้าไปหน่อยตอนนี้กลับมาก็ต้องกักตัวเป็นบวกก็ต้องไปกักตัวที่บ้านอะไรอีกเนี่ยเลิก Test and Go ได้ไหม แล้วคิดดูนะครับตรงนี้บอกว่าตลาดทัวร์ไทยไปนอกแค่ 300,000 ล้าน เราความคิดคนแก่เนี่ยคือเชื่อว่าหลังๆคงจะเปลี่ยนไปแล้วแหละแต่ความคิดคนแก่โบราณเนี่ยก็คือเอาเงินไปทิ้งต่างประเทศทำไม ถามว่าเราได้ปี 2019 เราได้จากต่างชาติเนี่ย2 ล้านล้านแต่เราเอาเงินไปใช้ข้างนอกแค่ 300,000 ล้าน มันห่างกันมากแค่ไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันก็ต้องมีการแลกกันบ้างไม่ใช่ว่าเอ้ยเราเอาแต่แคบใจแคบอย่างเดียวเอาแต่รับเอาแต่ได้แล้วก็คนไทยไม่ต้องไปเอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่ายมันไม่ใช่มันต้องเป็นการค้าเสรีมันต้องมีบ้างแต่เราได้มากกว่าเสียเยอะไงแล้วการที่มีคนไปเที่ยวเยอะเนี่ยมันก็เป็นการทำการตลาดทางอ้อมเช่นเดียวกันว่ามีคนรู้จักคนไทยมากขึ้น หลายๆประเทศถ้าคนไทยไปเที่ยวเยอะเขาก็มาเที่ยวเราเยอะเช่นเดียวกันสลับกันไง แลกกันบ้าง ก็คือตลาด 300,000 ล้านคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศ เริ่มขยับรับยุโรปเอเชียทยอยเปิดประเทศชี้ดีมานด์รออยู่เพียบสทท.ย่อมาจากอะไรเตรียมชงท่านผู้นั้นปลดล็อก Test and Go แล้วก็พวกบริษัทใหญ่ๆคงเป็นบริษัททัวร์ไปต่างประเทศนั่นแหละ จะเหลือแต่รายใหญ่หรือเปล่าตอนนี้พร้อมกลับมาทำตลาดขณะที่กลุ่มทัวร์ดูบอลหงอยเหตุต้นทุนพุ่งความเสี่ยงสูง เพราะว่าเอาพูดข่าวเองอัพจำได้ช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย สมาคมนี้จะหงอยมาก ไม่มีใครกล้าไปนะ ก็เลยแต่เราก็ยังสงสัยว่าบริษัททัวร์เล็กๆนี่ปิดตัวกันไปมากแค่ไหน นายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยว TTAA นักท่องเที่ยวขาออกไม่ใช่ขาเข้า คือทัวร์ outbound นะครับเราเห็นแต่ inbound เรียกร้องคือรับต่างชาติมาเที่ยวเนี่ยเรียกร้องมาตลอดแต่ outbound เรียกร้องไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเอาเชื้อมาติดพ่อติดแม่ ตอนนี้ภาพรวมตลาดคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศเริ่มขยับตัวนี่ไงเลยบอกว่าคนไทยเลิกกลัวโควิด ก็คือคนอยากไปเที่ยวกันมากขึ้นก็มันไม่ได้น่ากลัวแล้วอ่ะคนกลัวมีแค่กลุ่มเดียวเนี่ยที่ยกตัวอย่างตอนต้นไงโอ้โหรอบคอบ infinity ฉะนั้นเพื่อเขาอยากจะรักษาตัวเลขของเขาทำให้คนต้องทนทุกข์ทรมาน หลายบริษัทเริ่มเรียกพนักงานกลับมาทำงานหมายถึงทัวร์ไปต่างประเทศเนี่ย และมีแพ็กเกจทัวร์ต่างประเทศขายกันบ้างแล้วในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา เราคิดว่ามันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะเร่งให้การเปิดประเทศให้กว้างกว่านี้เนี่ยมาเร็วขึ้นเพราะว่าคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยหลายๆคนก็เป็นคนมีฐานะ แล้วก็เผลอๆจะเป็นพวกญาติพี่น้องครอบครัวของพวกคนออกกฎเองด้วยซ้ำที่ก็อยากจะไป ที่ผ่านมาเนี่ยเราดูแต่ demand ของคนจะเข้ามา ใช่ไหมคนจะเข้ามาเยอะแค่ไหนไม่ได้ไม่สนยังไงก็ต้องปิดกั้นตอนนี้คนจะออกโดยเฉพาะหลายคนมีฐานะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย จากย่อหน้านี้คือมีหลายประเทศมากทั้งในกลุ่มยุโรปไม่เอ่ยชื่อประเทศแล้วกันนะครับมันเยอะรวมถึงในอาเซียนประเทศข้างเคียงกันตะวันออกกลางก็ด้วยประเทศในเอเชียก็ด้วยแต่ไทยแลนด์สตาร์ทก่อนเขาในเรื่องของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กับ Test and Go แต่สุดท้ายก็อยู่หลังท้ายอีกเช่นเคย นะอุตส่าห์สตาร์ทก่อนนะคือเราสตาร์ททำเท่ไงแต่ความจริงคือยังมีการกักตัวหรือมีอะไรอยู่ demand เที่ยวนอกรออยู่เพียบก็มีความต้องการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศของกลุ่มคนไทยบางกลุ่มก็มีรออยู่จำนวนมากเช่นกันทำให้เห็นกระแสของการตอบรับการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศเริ่มกลับมาแล้ว คือยังนึกเหตุผลไม่ได้นะว่าเขาจะเลิกกลัวเพราะอะไรก็คือมีอย่างเดียวคือกระแสมันเลิกกลัว เขาก็เลยเลิกกลัวตามฉะนั้นเราก็เลยอยากจะเห็นหน้าเหมือนกันคนที่ช่วงแรกๆเนี่ยที่พอมีคนมาโพสต์ว่าจะไปประเทศนั้นประเทศนี้ยังไง ทำอะไรต้องทำยังไงเนี่ยแล้วก็มาบอกว่าจะเอาอะไรมาติดพ่อติดแม่หรือยังไงเนี่ยอยากจะเห็นเหมือนกันว่าคนที่เคยพูดแบบนี้ตอนนี้คือเขายังไงเขาก็ลืมไปแล้วเหมือนกันหรือยังไงตลาดที่ถือว่าได้รับการตอบรับดีที่สุดก็คือสวิตเซอร์แลนด์ใช่ครับใครจะนัดหมายสวิตเซอร์แลนด์ช่วงนี้นะที่นัดยื่นวีซ่าน่าจะไปปลายเดือนหรือต้นเมษาหรือต้นพฤษภาไปแล้วนะ คือมันจำกัดเรื่องของนัดหมายของศูนย์ยื่นวีซ่านั่นแหละโอ้โหคนจะไปเนี่ยนะต้องมาจำกัดเรื่องของการจำนวนการยื่นวีซ่าเนี่ยเป็นประเทศที่เที่ยวได้ตลอดทั้งปีไม่เน้น season และเป็นประเทศที่คนไทยเชื่อมั่นด้วยเรื่องของความปลอดภัยจากโควิด ขณะนี้พาสปอร์ตคนไทยไปกองอยู่ที่สถานทูตสวิสแล้วส่วนตลาดต่อไปคาดว่าจะกลับมาคึกคักอีกก็คือตุรกีดูไบเป็นต้น ตุรกีก็ฟรีวีซ่าสำหรับคนไทยได้30วันนะครับ ส่วนดูไบก็คือต้องขอวีซ่าแต่ว่าซื้อตั๋วเครื่องบินผ่านสายการบินเอมิเรตส์แล้วก็ขอวีซ่าได้ผ่านทางระบบของสายการบิน ดูไบเราเคยมีคลิปวิธีขอวีซ่าดูไบอยู่ลองหาดูได้ใน channel YouTube ของเรานะครับ มาถึงประโยคสำคัญ ชงเลิก Test and Go ขาเข้า อันนี้คือยังคงเป็นนายกสมาคมทัวร์ไปต่างประเทศอยู่นะครับแม้ว่ากระแสความต้องการออกเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศของคนไทยจะกลับมาแล้วบางส่วนแต่ในมุมการทำการตลาดสำหรับผู้ประกอบการไทยยังคงมีอุปสรรคพอสมควรเนื่องจากยังติดเงื่อนไขของ Test and Go เมื่อเดินทางกลับเข้าประเทศ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามาตรการมันเปลี่ยนบ่อยแล้วก็ คนไปทัวร์เนี่ยส่วนมากเขาไปกันสั้นๆไม่เกิน7วัน7วันนี่หรือ8วัน9วันถือว่าเยอะแล้วมันต้องนี่คือรวมวันขึ้นเครื่องบินด้วยนะ <laughs> แล้วต้องมาขอไอ้ Thailand Pass เนี่ยถ้าขอแบบกระชั้นชิดเกินไปก็กลัวไม่ทัน แต่ว่าถ้า ขอล่วงหน้าเกินไปเดี๋ยวมาตรการเปลี่ยนอีก ก็ต้องมาคืนเงินกันให้วุ่นวายก็เป็นอุปสรรคความลำบากทั้งคนที่ไปเองและคนที่ไปทัวร์ ก็คือมาตรการของ Test and Go เนี่ยที่ระบุให้ต้องจองตรวจ RT-PCR 1 ครั้งในวันที่เดินทางมาถึงและจองโรงแรม 1 คืน เป็นอุปสรรค ทางสมาคมได้หารือร่วมกับสภาอุตสาหกรรม ทางสภาอุตสาหกรรมเตรียมเสนอให้ท่านผู้นั้น พิจารณาปลดล็อกเงื่อนไขดังกล่าว เพื่ออำนวยความสะดวกให้คนไทยที่ไปต่างประเทศ แต่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะยกเลิกเงื่อนไขดังกล่าวในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน โอ้ถ้าได้นี้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เพราะว่าที่ผ่านมาพวก inbound เนี่ยที่รับลูกค้าต่างชาติมาเที่ยวเนี่ย เรียกร้องกันมาตลอด แบบว่าลีลาเหลือเกิน แต่ว่าเอาบาวเรียกร้องทีเดียวจะได้เลย กระโดดข้ามมาตรงนี้ การออกเดินทางไปต่างประเทศของคนไทย หมายถึงคนไทยในประเทศอยากจะไปเที่ยว ต่างประเทศบ้างเนี่ยจะเริ่มคึกคักตั้งแต่เดือนเมษาและมีความชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไป อ๋อ ในนี้ก็บอกอยู่ว่าช่วงที่ผ่านมาบางบริษัทเขาทำอะไร ถึงว่า เหมือนแบบว่าแทบจะไม่มีคนไปทัวร์ต่างประเทศเลยทำไมยังอยู่กันได้ก็คือที่ผ่านมาบางบริษัทได้พยายามอัปเดตมาตรการปลายทางของต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อหาช่องทางและโอกาสทำการตลาดพาคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศ นับตั้งแต่จัดทัวร์พาคนไทยไปฉีดวัคซีนในช่วงที่ไทยยังไม่ค่อยมีวัคซีนแล้วกัน มาถึงตัวเลขสถิตินะครับข้ามมาหลายย่อหน้า ในปีก่อนโควิดนะครับปี 62 มีคนไทยออกเที่ยวต่างประเทศ ถึง 11 ล้านคนโดยประมาณ คิดเป็นค่าใช้จ่ายรวมประมาณ 3.3 แสนล้าน เพิ่มขึ้นจากปี 61 ที่มีราวๆ 3 แสนล้านบาท ก็โตขึ้นประมาณ 10% อย่าลืมนะครับ ถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายในการที่คนจะไปเอาเงินไปใช้ต่างประเทศจะมากขึ้น แต่ว่าก่อนโควิดเนี่ยของเราก็โตขึ้นพรวดๆเช่นเดียวกัน ในเรื่องของคนต่างชาติจะมาเที่ยวไทย ฉะนั้นนี่คือการค้าเสรีที่มีการแลกกัน การออกไปต่างประเทศไปเที่ยวนั้นคือการเปิดหูเปิดตา ให้โอกาสให้กำไรกับชีวิต ฉะนั้นมันไม่ใช่การเอาเงินไปใช้สิ้นเปลืองแต่อย่างใด หวังว่ายุคนี้แล้วคงจะไม่มีคนยังคิดเรื่องนี้อยู่นะครับ ครับ แล้วก็ทุกคนที่ฟังอยู่คิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้คงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกนะครับ ที่จะมีการเรียกร้องกันมากขึ้นจากคนที่อยากจะออกไปเที่ยวต่างประเทศแล้วนะครับ ที่ผ่านมามีแต่คนที่อยากเข้าประเทศเป็นคนเรียกร้องนะครับ ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งมาช่วยหนุนนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ